มาวิเคราะห์เลขวันที่ 16 มิถุนายนกันอีกนะคะ เนี้ยเด่นนะคะ 16 มิถุนาเด่นจะเป็นเด่น 6 นะคะ เด่น 6 รองจะเป็น 7 รอง 7 นะคะ ดับเนี่ยมันจะมี 8 กับ 3 ถ้าเราจะเจาะนะคะ จะเจาะได้ 6 7 6 8 6 5 6 7 6 8 6 5 แล้วก็มี 7 8 7 5 จะลืม 69 อีกตัวหนึ่ง 6 9 7 9 นะคะ ก็มี 7 2ถ้าหลักร้อยถ้าเราจะเล่นได้นะคะ หลักร้อยก็เราก็จะลากแบบว่า 8 6 7 อย่างเงี้ยค่ะ 8 6 7 8 6 5 8 7 9 อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้จะลากได้ จะใช้ 8 ในการลากนะคะ หลักร้อย 3 ตัว ใช้ได้ 8 6 อย่างเงี้ยค่ะ 8 6 อะไรก็ว่าไป 8 7 อะไรก็ว่าไป อย่างเงี้ยค่ะ 8 6 7 8 7 5 อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ ต่อไปจะฟันนะคะ ฟันไว้เนี่ยโอกาสฟันไปได้เลยนะคะ 6 8 6 7 6 5 7 9 อันนี้นะคะ ฟันไปเลย